สวัสดีครับเจอกับลุงหวด Channel ที่บ้านหนองมะนาวนะครับผมตอนนี้ก็พาพี่ๆเข้าไปที่แก่งสองครับผมเพื่อดูผีเสื้อนะฮะ ขอบคุณมากครับครับผมตรงนี้ก็ลำน้ำเข็กอากาศเย็นฮะ
อ๋อนี่นี่ เอ่อรอยต่อจังหวัด เพชรบูรณ์กับ
พิโลกครับผม
อะไร พิษณุโลก
ครับผม ขวามือและพิษณุโลกทุ่งแสลงหลวงซ้ายมือเพชรบูรณ์ฮะ ก็เจอกันจะเป็นหลายฤดูกาลสองใน เอฟ ซี ที่แก่งบางระจันครับผม ก็มาถึงแก่งสองครับสี่ก็ผีเสื้อก็ยังไม่ค่อยเยอะนะวันนี้
ต้องเหยียบขอบแล้วหนู
เที่ยวแรกครับผม
ข้ามมาเลย
ครับวันนี้เจอกันที่แก่งสองครับ เอฟ ซี เที่ยวแรกของวันนี้นะ ขอบคุณมากผมสวัสดีปีใหม่ครับลุงหวด Channel ครับผมสวัสดีครับครับขอบคุณนะ เอฟ ซี ปีใหม่ปีนี้โชคดีครับผม ครับขอให้รวยนะฮะ ขอบคุณมากฮะที่ให้กำลังใจกันมาขนาดนี้ ครับผมขอบคุณมากครับผมที่ให้กำลังใจกันมานะฮะ
แล้วกันเดี๋ยวป้าป้ามาม่าไปก่อน
ครับก็ขอบพระคุณมากครับเอฟ ซี เจอกันอีกฤดูกาลสองครับผมครับผมก็ ทำไปเรื่อยๆฮะขอบพระคุณมากสำหรับ เกือบ เจ็ดพัน sub ครับผมขอบคุณทุกน้ำใจฮะปีใหม่นี้ครับผม ขอบคุณฮะที่ให้น้ำใจมาตลอด ก็ของเราก็จะมีกิจกรรมเดินป่าครับผมเดินป่าศึกษาธรรมชาตินะฮะเดินจากขึ้นจากแก่งบางระจันก็จะมาลงที่แก่งสองนี่ฮะมาวางก็พาแขกไปดูชุดหนึ่งฮะ ขึ้นไปดูประมาณร้อยเมตรอยากขึ้นไปดูครับผม จะไปให้อาหารปลาต่อครับพี่ ครับก็จะไปให้อาหารปลาที่วัดต่อ บ่ายครับ ไปครับไปให้อาหารปลาต่อนะฮะ บรรยากาศสองฝั่งลำน้ำเข็กนะฮะก็สมบูรณ์ครับผมเดี๋ยวให้อาหารปลาต่อ ครับตอนนี้โค้งเต็งตานีนะ เอฟ ซี ครับก็มีเรือสวนวันนี้ทำท่าจะคึกคักผมสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะฮะ สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับพี่โชคดีครับผมรวยๆครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผมโค้งเต็งตานีนะโค้งนี้ โค้งเต็งตานีก็จะให้อาหารปลาต่อไป
ก็ผมไปอยู่ใหม่ๆก็มันก็ไล่มัน
ใช่ไหมฮะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นโรงงานไปหมดชลบุรี
ครับผม บรรยากาศครับผมให้อาหารปลา กิจกรรมต่อไปนะฮะถึงแล้วครับ ตรงนี้เขตอภัยทานนะฮะสำนักสงฆ์ให้อาหารปลาครับผม กิจกรรมต่อไปก็ให้อาหารปลาแล้วก็ถึงกลับไปถึงแก่งบางระจันเหมือนเดิมฮะ
สองถุงพอลูก
เอ็น เอฟ ซี มาลองกินหัวอาหารครับผม
โอ้สายมือเยอะเลยไป
ครับมาฮะมาลองกินหัวอาหาร
จิ๋วมาจิ๋วเนี่ยสายมือจิ๋ว
ผมนี่ก็ให้อาหารปลาอยู่นะฮะ ตามต่อไปก็ให้อาหารปลากลับที่แก่งครับผม หลังจากดูผีเสื้อแล้ว
อ่าเดี๋ยวหนึ่ง
ก็จะกลับที่แก่งฮะโอ้เยอะครับผมเยอะมาก
เออแถวอยู่แล้ว
เยอะมากเลยวันนี้ก็เยอะทุกวันนะปลาที่นี่ครับผม ปลาที่นี่ว่ายเป็นทุกตัวฮะ
แล้วปลาตัวไหนว่ายไม่เป็นล่ะ
ลุงโดนเบรกเลยครับ เอฟ ซี ลุงโดนน้องบอกปลาไหนว่าไม่เป็นล่ะ
เร็วๆเราต้องรีบปล่อยแล้วลูก
ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวจะหมดเขต
เราก็จะให้อาหารปลาจากหน้าสำนักส่งมาถึงที่บริเวณโค้งนี้ครับผมเพราะตรงนี้เป็นเขตอภัยทานฮะถ้าออกนอกเขตปลาก็จะถูกทานครับผม เป็น
อ่าไปพอหมดแล้ว
นี่ครับผมขอบคุณค้รับผมขอบคุณมากบ๊าย
หมดแล วบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
บายครับไปก่อนนะน้องปลา
ขี่ดีๆนะขี่ดีๆนะ
ไปก่อนนะ ออกนอกเขตโดนต้มนะจ๊ะ
เออไม่มีแล้วนะหมดแล้วบอแบไป อ้าวรถเราอยู่ข้างหน้า
แกล้งแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว ทาง
ครับก็ถึงแล้วนะฮะ
จับมือป้าขึ้นไป
ขอบคุณมากครับผมที่มาปีนี้เจอกันเป็น อี พี ที่สองเออเป็นฤดูกาลสองครับผมโชคดีครับพี่สวัสดีครับโชคดีครับผม
ปีใหม่สวัสดี
ครับปลอดภัยฮะปีใหม่ ปีใหม่ขอให้รวยเฮงๆครับผม
นี่ใครทิ้งตรงนี้ เอาไปทิ้งเร็ว
ครับผม
เก็บเร็ว
ขอบคุณครับป๋า
ของปู่ทำล่วงเร็ว
ครับขอให้รวยครับป๋าครับผม
ปู่เขาหยิบกระเป๋าเงี้ยแล้วล่วง
ขอบพระคุณนะฮะเดี๋ยววันนี้วันนี้อ่า